พุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉา
พี่ศักดิ์ครับหลังจากที่ท่านเจ้าคุณนอใช้เวลาอีกหนึ่งปี
ครับผม ครับ
นะครับในการศึกษาพระธรรมอยู่ในวัดเทพศิรินทร์
ครับ
นะครับเหตุการณ์เป็นยังไงต่อฮะ
เมื่อถึงเวลาหนึ่งปีแล้วเนี่ยท่านมีความรู้สึกว่าท่านยังไม่อยากสึก
ครับ
ก็เลยต้องไปขอโยมมารดาว่าขอบวชต่ออีก
โดยท่านบอกระยะเวลาไหมฮะตอนนั้น
อีกหนึ่งปี
อีกหนึ่งปีนะครับ
ซึ่งโยมโยมโยมแม่เนี่ยท่านก็ไม่อยากจะขัดแล้วพอถึงพอถึงเวลานี้แล้วเนี่ยก็ต้องปล่อยให้ท่านเจ้าคุณนอเนี่ย
ครับ ครับ
ท่านบวชไปตามความตั้งใจของท่าน
ครับ
ท่านบวชจนสองปีก็แล้วสามปีก็แล้ว
ครับก็ขออีกหนึ่งปีหนึ่งปีไปอย่างเงี้ยนะครับผม
ขอไปเรื่อยๆจนไปกระทั่งห้าปี
ครับ
ท่านได้ท่านได้บอกกับโยมแม่ว่า ท่านมีความสุขอยู่กับการบวช
ครับ
ท่านไม่ขอไม่ขอสึกแล้ว
ครับพี่ศักดิ์ครับขอเพิ่มเติมนิดนึงครับหลังจากสองปีที่ท่านขอเพิ่มอีกหนึ่งปีสองปีช่วงสามปีสี่ปีห้าปีตอนนั้นคุณครูชุบเป็นไงบ้างครับ
คุณครูชุบเองท่านเป็นคนดี
ครับ
ท่านก็ไม่มีไม่มีคนอื่น
ครับครับ
นะครับก็ยังไปมาไปทำบุญแล้วก็ ไปถวายอาหารให้กับท่านเจ้าคุณนออยู่อยู่ตลอดนะครับ
โอ้ทายสาธุ ครับผมครับครับ
จนกระทั่งเนี่ยท่านเจ้าคุณนอก็บอกว่า ให้
ครบห้าปี
ครบห้าปีก็บอกว่าให้คุณครูชุบเนี่ย
ครับ
มาบวช มาบวชมาบวชชีซะก็มาบวชซะด้วยกัน
อ๋อครับ ชวนชวนเข้ามานะครับในร่มกาสาวพัสด้วยกันครับผมครับ
ครับ ให้จะให้มาถือศีล ครับผม คุณครูชุบก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่ท่านน่าจะศึกษาในเรื่องพระธรรมวินัยเหมือนกัน
ครับ
ก็เลยบวชตามที่ท่านเจ้าคุณนอ ชวน
โอ้โหครับ
นะครับ แต่เพื่อแต่ในเมื่อระยะเวลาผ่านไปแล้วเนี่ย จนคิดว่าท่านเจ้าคุณนอคงไม่สึกแน่
ครับ
นะครับ คุณครูชุบก็เลยต้องลาสิกขาบท
ครับผม
นะครับมาเป็นฆราวาสเหมือนเดิม
ครับ
แต่ท่านก็ยังไปทำบุญที่วัดเทพศิรินทร์อยู่เป็นประจำและ ครอง ความเป็นโสดอยู่ทุกวันนี้
ครับผม โอ้โห
นะครับ
นะครับจนกระทั่งท่าน
ท่านเสียชีวิตก็ยังเป็นโสดอยู่ครับ
เสียชีวิต ครับผมครับท่านเจ้าคุณนอท่านก็ เป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดเทพศิรินทร์
ไม่ครับท่านท่านเจ้าคุณนอเนี่ย
ครับ
เมื่อเป็นฆราวาส
ครับ
ยังไงเป็นพระก็อย่างนั้นก็คือไม่ยึดติดกับอะไรทั้งสิ้น
ครับ
จะให้เป็นเจ้าวาดท่านก็ไม่เป็น
อ๋อครับ
จะให้ตำแหน่งท่านก็ไม่เอา
ครับ
จะให้ทรัพย์สมบัติอะไรท่านก็ไม่เอามีแต่ท่านเนี่ยจะบริจาคที่ดินที่ท่านมีอยู่ให้กับหลวง นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ตำแหน่งที่ท่านมีอยู่ในวัดเทพศิรินทาวาสมีเพียงตำแหน่งเดียวก็คือพระภิกษุ
ครับโอ้โหตาย
นะครับ ชื่อของท่านจริงๆแล้วก็คือพระภิกษุพระยานรรัตนราชมานิตธรรมวิตโกภิกขุ
ครับ
นะครับ
นี่คือชื่อเต็ม
นี่คือชื่อจริงชื่อจริงชื่อเต็มของท่าน
ครับ
นะครับ
และคำว่าท่านเจ้าคุณนอที่เราเรียกท่านอยู่ถึงทุกวันนี้ที่คนส่วนใหญ่จะใช้คำนี้เกิดขึ้นมาได้ไง
คำว่าท่านเจ้าคุณนอเนี่ยจริงๆเป็นชื่อของตำแหน่งพญา
ครับ
นะครับทีนี้คนคนที่นับถือท่านเนี่ยก็เป็นการให้เกียรติหรือว่าเป็นการเรียกท่านโดยที่ให้ความเคารพศรัทธากับท่าน
ครับ
โดยยกท่านเป็นท่านเจ้าคุณ
ครับ
นะครับก็เลยเรียกกันมาว่าท่านเจ้าคุณนอท่านเจ้าคุณนอเรียกกันติดปากมาจนถึงทุกวันนี้
ทุกวันนี้
ครับผม
นะครับแต่ว่า คือสมณศักดิ์ท่านจริงๆเนี่ยที่มีอยู่คือเป็นเพียงแค่พระภิกษุเท่านั้นเอง
เป็นเพียงพระภิกษุเท่านั้น
ครับโอ้แต่
นะครับท่านไม่รับตำแหน่งใดๆทั้งสิ้น
ครับถือได้ว่าท่านไม่ติดลาภยศอะไรเลย
ไม่ติดเลยครับ
นะครับเป็นเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วก็ ไม่ละแล้วซึ่งกิเลสทั้งทั้งหมด
สิ่งกิเลสทั้งหลาย ใช่ครับ
นะครับ ท่านเจ้าคุณนอ
ครับ
นะครับช่วงที่ท่านเป็นพระภิกษุสงฆ์เนี่ยนะครับท่านมีความพิเศษอะไรบ้างครับอย่างเช่น อย่างเช่น วิชาต่างๆที่ท่านมีอยู่ส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะ
ความสามารถพิเศษของท่านมีในหลายๆด้านแต่ที่เห็นได้ชัดเจนเนี่ยก็คือการดูลายมือ
ครับ ครับ
อันนี้ท่านท่านมีความรู้ตั้งแต่ท่านยังเป็นฆราวาสอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ
ท่านก็ศึกษาเรื่องการดูลายมือด้วย
ก่อน ใช่ครับก่อนที่ท่านจะบวชเนี่ย
ครับ
ท่านเลือกเฟ้นผู้ที่จะมาเป็นอุปัชฌาย์ของท่าน
ครับ
เพราะท่านถือว่าผู้ที่เป็นอุปัชฌาย์ในทางในทางธรรมเนี่ยเหมือนประหนึ่งพระบิดาที่ให้กำเนิด
ครับ
กับท่านในในในด้านของพระสงฆ์
ครับ
นะครับในด้านของทางทางธรรม บังเอิญเนี่ยท่านไปได้ถวายอาหารจากพระพระภิกษุสงฆ์ที่มาฉันอาหารที่วัดท่านก็จะแอบดูลายมือของพระสงฆ์ทุกองค์
อ๋อครับ
บังเอิญเนี่ยท่านไปเห็นลายมืออยู่พระสงฆ์อยู่องค์หนึ่ง ท่านบอกกล่าวว่าท่านเจอแล้ว ท่านเจอกัลยาณมิตรแล้ว
ครับ
พระองค์นั้นเนี่ยก็ไม่ใช่ใครอื่นนะครับก็คือสมเด็จพุทธโฆษาจารย์เจริญแห่งวัดเทพศิรินทาวาสนี่เองครับ
ครับผม
ซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ของท่านเป็นอาจารย์ของท่าน นะครับไม่ว่าจะเป็นการ
อืมครับ
สอนในเรื่องของ การดู
ลายมือ
ลายมือหรือการดูบุคลิกต่างๆเนี่ย
ครับลักษณะบุคคล
ส่วนหนึ่งเนี่ย
ครับ
ได้ศึกษาต่อมาจากสมเด็จพุทธโฆษาจารย์ด้วย
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นท่านเองเนี่ยจึงมีความเชี่ยวชาญทางด้านการดูลายมือการดูบุคลิกของคน
ครับ
นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ท่านมีความสามารถพิเศษก็คือว่าภาษา
ครับ
นะครับท่านมีความรู้ความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษและภาษาฝรั่งเศส
ครับ
นะครับท่านเคยเขียนตำราเนี่ยภาษาอังกฤษไว้ให้ลูกศิษย์ได้อ่านเป็นเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ
ครับเป็นตำราเกี่ยวกับธรรมะเนี่ยเหรอครับ
เป็นเป็นเรื่องเกี่ยวกับธรรมะและเรื่องเกี่ยวกับการบริหารกาย
เกี่ยวกับ ครับผม ครับผม
นะครับการสมาธิ
ครับครับอาจจะเป็นอาจจะเป็น
นะถ้าจะแปลเป็นภาษาอังกฤษไว้ด้วยหนึ่งเล่ม
วิชาที่ท่านได้จากตอนเรียนกายวิภาคการบริหารกายต่างๆครับผมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
นะฮะ
ครับนอกจากนั้นก็ยังมี อุปนิสัยส่วนตัวของท่านเจ้าคุณนออย่างที่พี่ศักดิ์ได้บอกไปแล้วคือท่านก็เป็นคนขยันตรง
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็พอมาบวชก็ละแล้วซึ่งกิเลสทุกอย่าง
ครับผม
นะครับครับ
ท่านเองเนี่ยไม่เคยขาดในการทำวัด สักวันหนึ่ง
ครับ
ตามประวัติของท่านเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสองสามครั้งเองที่ที่ท่านขาดอันเนื่องมาจากท่านถูก งูเห่ากัด
ครับ
นะครับตอนนั้นท่านท่านลงโบสถ์ไม่ได้
ครับ
จำเป็นที่จะต้องพักรักษาตัวอยู่ที่ที่กุฏิแต่ท่านก็ไม่ได้ไปหาหมอ
ครับ
นะครับท่านก็ ใช้ การนั่งสมาธิของท่านเพ่งกสิณของท่านจนท่านหายป่วยด้วยตัวของท่านเอง
ครับ
นะครับ
นะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็คือเกิดจากตัวเราเอง
ใช่ครับ
นะครับพี่ศักดิ์ครับแหมประวัติของท่านเจ้าคุณนอผมว่าจริงๆถ้าเราคุยกันนะครับหมดทั้งรายการก็คงยังไม่หมด
ครับ
นะครับเรามา พูดกันถึงเรื่องของวัตถุมงคลกันบ้างครับ
ได้ครับ
วัตถุมงคลนะครับของท่านเจ้าคุณนอมีรุ่นอะไรบ้าง
ท่านเจ้าคุณนอจริงๆแล้วท่านสร้างท่านไม่เคยสร้างพระสักองค์นะฮะเดี๋ยวต้องอธิบายเข้าใจนิดหนึ่งว่าเป็นพระเครื่องของท่านเจ้าคุณนอเป็นพระเครื่องของท่านเจ้าคุณนอสร้างคนนู้นก็บอกของท่านเจ้าคุณนอสร้างคนนั้นก็บอกได้จากมือท่านเจ้าคุณนอ
ครับ อ๋อครับครับ ครับ
แต่ท่านเจ้าคุณนอไม่เคยสร้างพระเครื่องสักองค์หนึ่ง
เอาละครับคุณผู้ชมครับฟังให้ดีนะครับท่านเจ้าคุณนอไม่เคยสร้างพระเครื่องแม้แต่องค์เดียว
ครับ ใช่ครับ
ครับแล้วที่เรามีบูชากันอยู่ทุกวันนี้เกิดขึ้นได้ไงฮะ
เป็นพระที่บรรดา ลูกศิษย์ลูกหาที่เคารพท่านเจ้าคุณนอ
ครับ
ขออนุญาตสร้างและให้ท่านอธิษฐานจิตให้
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็น พระที่วัดเองหรือฆราวาสข้างนอก
ครับ
นะครับพระเครื่องส่วนใหญ่ที่ที่มีที่ที่เราได้เห็นกันอยู่ทุกวันเนี่ยก็จะมี ของพระ เจ้าคุณอุดมสารโสพล
ครับ
นะครับพระมหาสงัด
ครับ
นะครับพระมหาสง่า พระมหาอัมพันธ์นะครับแล้วก็พระอีกหลายองค์เจ้าคุณวัดศรีละขันธ์ก็ด้วยนะครับ
ครับ
มาขอให้ท่านช่วยอธิษฐานจิตให้แต่ท่านเองเนี่ย ใครไปขอท่านท่านจะไม่อนุญาต ถ้าไม่มีเหตุผลที่ดีพอ
ในการจัดสร้างนี่นะครับ
ในการจัดสร้าง
โอ้โหครับ
นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่จะเข้าถึงท่านได้ก็มีแต่ท่านเจ้าคุณอุดม
ครับ
นะครับเข้าไปขอท่านให้ท่านอธิษฐานจิตให้การสร้างพระของท่านเจ้าคุณอุดมเนี่ยสร้างมาได้พศสองพันห้าร้อยเจ็ด
ครับนี่นี่ถือว่าเป็นเป็นพระเครื่องเจ้าคุณนอ
นะครับ ถือถือว่าเป็นพระเครื่องเจ้าคุณนอรุ่นแรกแต่ยังไม่เป็นที่
รุ่นแรก ครับผม
เอ่อเล่าขานกันมากนัก
ครับครับ
เพราะว่าทำเพื่อไปแจกในงานทอดทอดกฐิน
ครับ
นะของธนาคารกรุงเทพที่จังหวัดนครนายก
ครับ
ที่วัดบางกระโจม
ครับจำนวนการสร้างเยอะไหมครับ
นะครับ จำนวนการสร้างไม่ได้บอกเอาไว้ว่าสร้างจำนวนเท่าไหร่เพราะว่าสร้างเสร็จให้ท่านอธิษฐานจิตเสร็จก็นำไปแจกจ่ายให้กับ
ครับผม
ญาติหรือผู้ที่ศรัทธาที่มาทำบุญครับที่จังหวัดนครนายก
ที่มาทำบุญในงานทอดพระป่า ครับ ครับ
แต่เหรียญที่แต่แต่พระที่มีการสร้างโดยที่ เป็นในเรื่องของรูปธรรมและเป็นในเรื่องของพิธีกรรมที่ที่ใหญ่ๆเนี่ยก็จะมีเหรียญรุ่นแรก
ครับ
นะครับซึ่ง ซึ่งถ้าท่านเจ้าคุณอุดมเนี่ย เข้าไปขอท่านกราบเรียนท่านว่า จะสร้างพระสัก สักชุดหนึ่งเพื่อเอาไว้แจกจ่ายให้กับ ผู้ที่ศรัทธา
ครับ
ในงานครบรอบเจ็ดสิบปีของท่านเจ้าคุณนอ
ครับ
นะครับท่านเจ้าคุณนอก็ถามท่านเจ้าคุณอุดมว่า คุณจะสร้างไหวเหรอ ลงทุนสูงนะ
ครับ
ท่านเจ้าคุณอุดมก็บอกว่าไม่เป็นไรครับท่าน สมาคมช่างภาพจะเป็นคนออกทุนแล้วสร้างเหรียญถวายเพื่อจะไปแจกจ่ายให้ฟรีไม่มีการเช่าบูชา
ครับ
เมื่อท่านเจ้าคุณนอฟังเช่นนั้นก็
อนุญาต
อนุญาตให้จัดสร้าง
ครับจำนวนการสร้างกี่องค์ครับ
นะครับ จำนวนการสร้างทั้งหมด สามพัน องค์
ครับ
เป็นเหรียญรุ่นแรกปีหนึ่งศูนย์
ครับเหรียญนี้มีความพิเศษไงบ้างครับ
เหรียญนี้ถือเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านเลยนะครับเป็นเหรียญสร้างปี
ครับผม
สองพันห้าร้อยสิบ
ครับ
เหรียญที่สร้างรุ่นนี้จะมีด้วยกันที่เล่นหากันอยู่ด้วยกันเนี่ยมีสองบล็อก
ครับ
คือบล็อกด้านหลังบล็อกเป็นบล็อกธรรมดากับบล็อกยันเคลื่อน
ครับที่ที่ผมถืออยู่นี้เป็นบล็อกอะไรฮะ
นะครับ เป็นบล็อกธรรมดาครับ
ขออนุญาตให้คุณผู้ชมดูด้านหลัง
ครับผม
นะครับ นี่นะครับ อีกด้านเอ่ออีกรุ่นหนึ่งเป็นบล็อกยันเคลื่อนเป็นยังไงฮะ
บล็อกยันเคลื่อน ด้านหลังเนี่ยยันจะมีการเคลื่อนตัวออกไป
ครับแต่ว่าเป็นยันแบบนี้
เป็นยันเหมือนกัน
ครับ
เหตุที่ว่าเหตุที่เราเรียกกันว่ายันเคลื่อนเนี่ยก็เพราะว่า เวลาเขาเหรียญเหรียญชนิดนี้ เป็นเหรียญที่ค่อนข้างหนา
ครับ
นะครับด้านหน้าเนี่ยจะอูมเหมือนหลังเต่า
จนูนครับผมครับครับ
อ่าจะโนนเหมือนหลังเต่าเราจึงเรียกว่าเหรียญหลังเต่านะครับเวลาการสร้างเนี่ยเขาจะสร้างโดยวิธีการปั๊มเหรียญ
ครับ
เพราะฉะนั้นเหรียญที่มีความหนาเนี่ย จะต้องใช้การปั๊มถึงสามและสี่ครั้งถึงจะออกเป็นรูปร่างเป็นเหรียญอย่างนี้ขึ้นมา
ครับ อ๋อครับถึงถึงจะติดเป็นเป็น
เป็นองค์พระขึ้นมาอย่างนี้
ครับผมครับ
นะครับดูจะเห็นได้ว่าเหรียญจะหนามาก
ครับผม
นะครับคราวนี้ในการสร้างเนี่ยเวลาปั๊มไปมากๆแล้วเนี่ย น็อตที่ยึดข้างล่างเนี่ยเกิดการขยับตัวเกิดการเคลื่อนตัวเมื่อปั๊มไปแล้วหลังๆเนี่ย
ครับ
แม่พิมพ์ก็เลยเกิดการกระเยื่อน
ครับ
จึงเป็นที่มาของบล็อก
ยันซ้อน
ยันซ้อนหรือยันเคลื่อนอันนี้
อ๋อครับผม
ซึ่งจริงๆแล้วก็มีแค่บล็อกเดียว
ก็คือบล็อกที่ผมถืออยู่
ก็คือบล็อกนี้ ถูกต้องครับ
นะครับแล้วปัจจุบันค่านิยมในการสะสมแล้ว
ถ้าเป็นบล็อก
ความความนิยมในการสะสม
บล็อกเคลื่อนเนี่ยจะพิจารณาง่ายเพราะว่าการทำเก๊จะทำได้ลำบาก
ครับ ครับ
ถ้าสวยๆเล่นกันเป็นแสน
ครับ
นะครับส่วนบล็อกธรรมดาหรือบล็อกไม่เคลื่อนเนี่ยก็เล่นกันหลายๆหมื่นใกล้ๆแสนแล้ว
ครับ
ในระดับที่สวยๆ
ลักษณะของการเคลื่อนตัวของยันเนี่ยเหมือนกันทุกองค์ไหมฮะ
ไม่เหมือนฮะ
อ๋อไม่เหมือนด้วย
ไม่เหมือนครับ
ครับคือบางองค์อาจจะองศาเท่านี้อีกองค์อาจจะองศาเท่านี้
ใช่ครับ
ครับ
บางองค์เราจะเห็นได้ชัดเลยว่ามีการเคลื่อนออกไปขยับออกไป
ครับ
บางองค์ก็เป็นรอยแค่รอยรอยขอบซ้อนๆกันเพราะงั้น
ซ้อนๆกันนิดหน่อย ครับ
จะไม่เป็นจุดตายตัวแต่ละเหรียญก็จะเคลื่อนไม่เหมือนกัน
ครับ
แต่ถ้าคุณเห็นว่าเหรียญนี้เคลื่อนอย่างเงี้ย อีกเหรียญนึงเคลื่อนอย่างเงี้ยเหรียญที่สามมาเคลื่อนอย่างเงี้ยเก๊แน่นอน
ครับ
เพราะไม่มีเหรียญไหนที่ที่เหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อ๋อครับคือแต่ละเหรียญก็จะแตกต่างกันไปหมดเลย
นะครับนี่คือจุดจุดหนึ่ง จะแตกต่างกัน
นะครับอันนี้คือวิธีการดูของยันซ้อน
ถูกต้องครับ
นะครับแล้ววิธีการดูยันยันยันนิ่งแบบนี้นะ
การพิจารณาเรื่องเหรียญเก๊แท้เนี่ย มันพิจารณาได้หลาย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 อย่างนะครับเดี๋ยวผมจะชี้ตำหนิให้ฟังนิดนึง
ครับ ครับ
ด้านหน้าเนี่ยถ้าคุณส่องกล้องดูแล้วนะครับ
ครับ
จะมีเส้นหูตรงเส้นเส้นตรงหูหูเหรียญเนี่ยจะเป็นรอยเส้นขนแมวอยู่
ครับ ตรงหูเหรียญบริเวณไหนฮะ
เส้นหนึ่ง ด้านบนนะครับ ด้านบนเลยโทษนะฮะ
ด้านนี้นะ
อ่าตรงนี้ฮะโทษนะครับ
ครับ
จะเป็นเส้นขวางอยู่เป็นรอยนูนๆขวางอยู่เป็นที่แม่พิมพ์
อ๋อ ครับครับซึ่งเราต้องดูด้วยกล้อง
ต้องดูด้วยกล้องแต่ถ้าดูตาเปล่าก็จะเห็นลายๆนะครับ
ครับ ครับครับผม
แล้วก็ ขีดขีดตำหนิต่างๆบนบนข้างๆหน้าท่านเนี่ยจะเหมือนกับเสาอากาศเนี่ย จะมีจะมีเส้นขนแมวอยู่วิ่งอยู่สองเส้น
ครับ ครับผม
นะครับต้องอันนี้ต้องต้องส่องกล้องดู
ครับผมสำหรับข้างๆ
ครับผม
ด้านนี้บริเวณผิวเหรียญที่เป็นที่เป็นนูนๆเนี่ยนะ
บริเวณผิวเหรียญ ใช่ครับนะฮะ
ครับ
สิ่งที่แปลกที่สุดสำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็คือว่าตัวอักษรคำว่าธรรมวิตโกเนี่ย
ครับ ครับ
เหมือนมีใครเนี่ยไปขีดเส้นใต้เอาไว้
ที่อยู่ด้านล่างเนี่ยนะครับ
ที่อยู่ด้านล่างนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นรอยของตัวอักษรแต่ละตัว
ครับผม
แต่บังเอิญไปอยู่ในแนวเดียวกัน
อ๋อครับ
นะเวลาเราลงกล้องเราจะเห็นว่าเหมือนมีมีเส้นเส้นขนแมวนูนๆวิ่งอยู่ใต้ตัวอักษร
เหมือนมีใครไปขีดเส้นตรงไว้เงี้ยนะครับ
ใช่ครับ
นะครับ
ซึ่งไม่ได้เกิดจากการที่ตั้งใจจะซับจะจะทำเลย
ครับ
นะครับเกิดจากแม่พิมพ์เกิดจากที่เขาแกะพิมพ์มาเป็นอย่างนั้น
ครับ
แล้วก็จะมีเส้นเส้นแตกตรงตรงตรงตัวยันอีกนะครับตรงตรงคำว่าธรรมวิตโกเนี่ยก็จะมีเส้นทะแยงพาดกันอยู่
ครับ ครับ
อ่ะอีกอีกเส้นอีกจุดหนึ่งที่จะได้สังเกตได้นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญปั๊มเพราะนั้นจะมีการตัดด้านข้างจะตัดขาดไปเลยจากด้านข้างนะครับด้านข้างจะมีการตัด
ครับ ครับ
นะครับส่วนด้านหลังเหรียญเนี่ย ผิวเหรียญส่วนใหญ่จะไม่ตึง
ครับ
จะขรุขระนะครับ
เห็นได้ชัดเลยนะครับด้านนี้นะครับ
นะครับ ครับแล้วก็จะมีหลุมอยู่หลุมหนึ่งด้านใกล้ๆเก้านาฬิกา
ครับผมตำแหน่งนี้
ตำแหน่งครับใกล้ๆใกล้ๆนะครับตรงตำ
ตำแหน่งนี้ ครับผม
ฮะโทษนะด้านนี้ฮะด้านนี้
อ๋อ ครับผม
นะครับจะเป็นหลุมอยู่
อ๋อนี่ฮะเป็นหลุมนี้นะฮะ
หลุมนี้ดูให้ดีนะครับว่าทำเก๊ยังไงก็ไม่ไม่ได้ไม่ขึ้น
ครับ ครับผมวันนี้ชัดเลยครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
นี่ฮะเป็นหลุมกว้างประมาณสัก ประมาณ ห้ามิลลิเมตรได้ไหมฮะเนี่ยเป็น
นิดนิดเดียวครับนิด
กลมๆเนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้ฮะใช่ไหมที่เป็นเห็นเป็นจ้ำดำๆอยู่ตรงนี้นะฮะ
ใช่ฮะใช่ฮะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องลงกล้องอันนี้เล็กมาก
อ๋อครับผมอ๋อ
เป็นเป็นหลุมนิดนึงเป็นบุ๋มลงไปหน่อยหนึ่งอันนี้ต้องส่องกล้องดู
ครับผมอ๋อเป็นหลุมเล็กๆครับผมครับ
นะครับหลุมเล็กๆซึ่งเราลงกล้องแล้วเนี่ยจะกลมก็ไม่กลม
ครับ
จะเรียวก็ไม่เรียว
อ๋อ
อ่าจะเป็นข้าวหลามตัดก็ไม่เชิง
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราจำจุดจุดตรงนี้ได้เนี่ยเราก็สามารถจะพิจารณาได้อีกจุดหนึ่ง
ครับ
นะครับที่สำคัญนะครับในยันเนี่ยคำว่าในยันจะมีอะอุมะพะคะอะเป็นตัวอักขระนะครับ
ครับ ครับ
คำว่าอะอุมะตัวมะเนี่ยจะเหมือนตัวยอยักษ์
ครับ
ของที่เราเขียนในภาษาไทย
อ๋อ ครับครับ
นะครับด้านในเนี่ยจะมีไส้อยู่
ครับ
ตรงนี้เก๊ก็ถอดไม่ติด
ครับ
นะครับ แต่ถ้าพูดไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะติดแล้วเพราะว่าเขาจะรู้เลยว่า
ฮะเขาจะรู้
เราจะดูกันตรงไหน
นะครับตรงนี้นะครับแต่จริงๆหลักๆก็คือธรรมชาติของเหรียญก็จะเป็นตัวบ่งบอก
ธรรมชาติของเหรียญใช่ครับ
นะครับแหมพี่ศักดิ์ครับยังมีเหรียญ
ครับ
วัตถุมงคลเจ้าคุณนออีกหลายรุ่นเลย
ครับผม
นะครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันต่อในช่วงหน้าครับ
ได้ครับ
คุณผู้ชมครับพักสักครู่ครับ
พุทธังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉา